สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับฝา Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ เดี๋ยวนี้ลูกค้าให้รีวิวให้บ่อยนะครับ ก็ เป็นลูก ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ แต่อันเนี้ยเอาไปใส่ ห้าเก้า ชักสามกำลังดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถไม่มียืดชัก ผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่า รถที่มียืดชักนะครับ ห้าแปด ชักห้านะครับ เอาวาล์วเนี้ยไปใส่กำลังดีเลย ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า เพราะว่าผมเคยลองทำ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ แล้วชักห้านะครับ ปรากฏว่ามันเล็กไปนะครับ มันออกไม่ทันเข้าไม่ทัน ขุดฝากว้างเลย อย่างแก๊กเลยนะครับ ใช้แคมยกเยอะก็แก๊ก เวลาร้อนดันได้ประมาณ สิบ โลนะครับ เริ่มกิ๊ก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 ขึ้นมาแล้วนะครับ วิ่งตอนเครื่องเย็นไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมก็เลยแก้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ให้ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ของ ช่างนะครับ ทางสะพานปูนนะครับ ก็ สองฝาเลยติดใจนะครับ ก็ส่งมาทำทุกวันเลยนะครับ อันนี้ก็ ระยะเวลาในการทำก็หนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งสัปดาห์กว่านะครับ รวมส่งกลับนะครับ ก็เพราะว่าขนส่งส่งนานนะครับ ส่งไม่ตรงเวลาก็ออกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้เรามาดูข้อมูลในฝามันนะครับ ข้อมูลในฝามันนะครับ ก็ เป็นฝา หนึ่งร้อยสิบ ไอ หรือ Super Cub นะครับ ก็ดูเรื่องวาล์วก่อนเลยนะครับ วาล์วเนี่ยขนาดนะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า จะใหญ่กว่าโซนิกหนึ่งมิลนะครับ หนึ่งมิลเนี่ยขอบบ่ามันก็ใหญ่กว่านะครับ หนึ่งมิล นะครับ มันก็มีผลแล้วนะครับ ก็ อย่างที่บอกว่าใช้ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ นะครับ ใส่ ห้าแปด ชักห้า ดันโลนะครับ แน่นนะครับ พอมาขึ้น ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า นะครับ อาการแก๊กนะหายไปเลยนะครับ ซีซีฝาอะไรเท่ากันหมดเลย เพิ่มวาล์วมาอย่างละมิล นะครับ ปรากฏว่าโล่งเลย แล้วต้นแรงกว่าด้วยนะครับ อันนี้ก็มุมฝานะครับ มุมฝานะครับ ผมก็ เยื้องบูทนะครับ ให้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นหลอดเยื้องนะครับ เยื้องบูทให้เห็นไหมครับ ก็ถ้าเราเยื้องบูทเนี่ย เราจะใช้มือบิดหาองศาทิศทางได้นะครับ ว่าเราต้องการทางไหนนะครับ อันนี้นะครับ ช่วงกลางจมูกวาล์วนะครับ ช่วงกลางใบวาล์วช่วงนี้นะครับ เวลามัน overlap นะครับ เวลามัน overlap ก็ สำคัญนะครับ ช่วงนี้นะครับ ของผมเนี่ยห่างเกินสามมิลแน่นอน แต่จริงๆอะห่างสามมิลนะครับ แคมจะสามารถยกได้ประมาณเจ็ดมิลแล้วนะครับหกมิลเจ็ดมิลนะครับอ่ะ อันเนี้ยวาล์วเปิดมาอ่ะให้ overlap สูงๆเลยนะครับ overlap ก็คือช่วงนี้แหละไอ้วาล์วทั้งคู่เปิดพร้อมกันนะครับ ช่วง lap ของมันนะครับ ที่เราชอบวัด lap วัด lap นะครับ เพื่อจะเอาไปเจียแคมนี่แหละครับ หาแคมนะครับ คนที่เขาเจียแคมกันนะครับ เก่งๆนะครับ ก็ นี่ครับ ถ้าวาล์วยกขนาดนี้นะครับโอ้โห สปริงวาล์วนี่ ไม่มีที่อยู่แล้วครับ เนี่ยนั่งแน่นอนนะครับ แต่จริงๆมันยกไม่ถึงขนาดนี้นะครับ อ่า แคมมันยกประมาณ หกจุดห้า นะครับ อันนี้ผมบอกเลย แคมผมใช้ หกจุดห้า นะครับ สเต็ป ห้าแปด ชักห้า ดันโลนะครับ เรือน ซี บี หัวฉีด สิบ ยู อ่า นะครับ ใช้เรือนปลาวานก็ได้ สามสิบ หัวฉีด สิบ ยู นะครับ ฝาสองฝานี้ทำเหมือนกันเลยนะครับ แบบนะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ที่ช่างเขาชอบนะครับ อยากได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ความลอยของใบวาล์วนะครับ ความลอยนี่ครับ วาล์วลอยก็คือช่วงนี้แหละครับ ที่มันลอยขึ้นมานี่แหละครับกระขอบฝานะครับเนี่ยอันนี้ลอยนะครับลอยขึ้นมานะครับสองฝาเนี่ยสังเกตว่าเหมือนถ่ายเอกสารออกมาเลย นะครับเหมือนถ่ายเอกสารออกมานะครับจากตัวจริงเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นฝาของช่างที่ต้องการแบบเดียวกันนะครับแล้วทำสองคัน นะครับเป็นเครื่องวิ่ง สองพัน เมตรเหมือนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสองฝาเนี้ยฝานี้ทำเสร็จอย่างหนึ่งก็คือ ล้วงบ่าเสร็จนะครับฝานี้ล้วงตามฝานี้ตีบ่าเสร็จฝานี้ตีตาม นะครับเวลาตัดวาล์วก็ตัดเหมือนกันเท่ากันหมดเลยนะครับสองฝานี้นะครับทำนะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ห้าแปดทั้งคู่เลยแล้วเบ้าฝานะครับ ก็ยังเหมือนกันอีกนะครับ อันนี้ก็ ซีซี ผมจัดให้เขาไปอยู่ที่ประมาณสิบหก ซีซี นะครับแต่จริงๆแล้วมันใช้สิบแปดนะครับตัวนี้ใช้สิบแปดเพราะว่าลูกสูบมันหัวนุ่นลูกโซนิก นะครับก็มาดูเรื่องหลังวาล์วนะครับ หลังวาล์วก็สำคัญนะครับช่วงนี้ นะครับถ้าเกิดว่าเราทำฝานะครับ เราไปปาดฐานวาล์วเยอะนะครับฐานวาล์วก็คือฐานตัวนี้นะ ปาดฐานวาล์วลงไปเยอะนะครับ ไม่ทิ้งรอยเดิมไว้นี่ผมปาดเท่าเดิมนะครับทิ้งรอยเดิมไว้เห็นไหมครับ ก็ท้ายวาล์วเดิมมันอะยาวประมาณสูงขึ้นมาประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า ยี่สิบเก้า นะครับ ตัวนี้เราจะใส่แคมยกเยอะกว่าเดิมมิลกว่านะครับก็ทำไปนะครับสามสิบเอ็ดนะครับมันก็จะได้แคมยกเยอะกว่าเดิมมิลครึ่งสบายๆนะครับแล้วก็ใช้สปริงแต่งข้อห่างๆนะครับอันนี้รีเทนเนอร์ก็จะไม่ชนหลอดวาล์วแล้วครับเพราะว่าหลอดวาล์วผมทำขึ้นมานะครับ ให้มันต่ำกว่าเดิมนะครับมิลครึ่งนะครับนี่ครับก็ใส่สปริงเดิมก็ไม่ชนนะครับสำหรับ หลอดวาล์วที่ผมตีขึ้นมานะครับ นี่ครับ ก็เป็นหลอดเหนียวอย่างดีนะครับท้ายวาล์วก็ชุบแข็งให้นะครับ นี่ครับมันจะไม่สวยนะครับมันจะดำๆแต่ว่าเวลา คุณใช้ไปอ่ะวาล์วมันจะไม่บานนะครับท้ายวาล์วไม่บานไม่เกิดเสียงดัง นะครับแล้วก็เวลาออกมาบดวาล์วอะไรเนี่ยมันก็ถอดง่ายนะครับไม่ต้องใช้อะไรเจียนะครับเคยเจอไหมครับแบบท้ายวาล์วบานออกมาแล้วต้องเอาหาอะไรมาเจียไม่งั้นมันติดเอาออกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็พร้อมส่งให้เขาแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับก็รีวิวให้เขาดูด้วยนะครับ ก็ส่วนมากผมก็ใช้อยู่ประมาณนะครับนี่ถ้าเป็นรถสั้นผมจะใช้สิบหกเลยนะครับ ซีซี แต่ถ้าเป็นรถยาวนะครับขุดนี่เลยนะครับขุดให้โค้งให้โค้งนะครับให้โค้งขึ้นมาเหมือนแอ่งกระทะเลยนะครับ อ่าแล้วหัวลูกสูบมันจะนูนเข้าเบ้าพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ ฝา หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อันนี้ส่งมาทำได้ แล้วก็ซื้อขาดได้ สั่งทำได้นะครับ ซื้อขาดไปเลย ฝาหนึ่งตกอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นฝาแท้เบิกใหม่นะครับ ฝาหนึ่งก็พันกว่าบาท ทำวาล์วก็ประมาณพันหน่อยๆนะครับ แล้วก็ รวมส่งนะครับ ค่าส่งก็ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าส่งมาทำนะครับ จะแพงกว่านะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกครับ ฝาเดิมส่งมาทำนะครับ ต้องมีการ เชื่อมพอกอลูมิเนียมเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ ต้องมีการบิ้วนะครับ ดูหลายจุดหลายรายละเอียดเลยนะครับ พวกขอบพวกอะไรเราจะตีหลอดวาล์วอะไรไปเงี้ย มันจะทำลำบาก แต่ถ้าเป็นฝาที่ว่าเบิกใหม่มาจากศูนย์นะครับ มันจะเป็นของใหม่ของสดยังไม่ได้ใช้ เราตีหลอดออกนะครับ เอาบ่าออกฝามันจะแน่นกว่าทำง่ายกว่านะครับ ราคามันก็เลยถูกกว่าแค่นั้นเองนะครับ ก็สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า ครับ